สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับพวกเรานะครับ Zombie Book ผมปอน
ครับผมป่วยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโอเคเทปที่แล้วเราก็คุยกันสนุกสนานเนาะแล้วก็มานั่งคิดกันว่าเทปต่อไปเราจะคุยกันถึงเรื่องไหนนะครับก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ยที่ร้านเราเนี่ยจะมีหนังสือของนักเขียนอยู่คนหนึ่งที่
อ่ากลับมาอีกครั้ง ครับ อ่า อ่า
ถือได้ว่าอ่ามีนักอ่านตามอ่านกันมา ไม่ขาดสายเลย
ครับ
นะครับผม
ก็คือ จะทักมาถามไทยว่ามีเล่มนี้ไหมมีปกนี้ไหมมีพิมพ์นี้ไหมต่ลอดเวลา
ใช ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงนักเขียนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน
อืม
ทั่วโลก
ทั่วโลกเลย
นะครับเขาคือฮารุกิมุราคามิ
ฮารุกิมุราคามิ
มิมิมิเอาทำเอ็กโคให้
กับหัวข้อห้าเหตุผลทำไมนักอ่านทั่วโลกถึงตกหลุมรักฮารูกิ มูราคามิครับ
ครับผมอ่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก
อืม
มูราคามิผ่านงานเขียนที่วางไว้ตรงหน้านี้
อ่า
อยู่แล้วนะครับก่อนที่เราจะพูดถึงใครเนี่ยเราต้องรู้ถึงที่มาที่ไปของเขาก่อน
อ่าครับผม
นะครับผมฮารุกิ มูราคามิเนี่ยเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่น
อ่าญี่ปุ่น
นะฮะตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยเนี่ยมูราคามิเติบโตในครอบครัวที่เป็นนักอ่านขนาดแท้เลยก็คือคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเป็นอาจารย์สอนวิชาวรรณกรรม
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้น
ก็คือซึมซับมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่อ่านหมดทุกอย่าง
อืม
ถุงสมงโซบาก็น่าจะอ่านหมด <laughs> หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ก็นั่นแหละครับก็คือการที่จะเป็นนักเขียนที่ดีได้เนี่ยต้องเป็นนักอ่านที่ดีด้วย
ใช่ฮะ
มูราคามิก็เริ่มต้นมาเหมือนเหมือนกันกับ
นะ
หลายๆคนนั่นแหละคือต้องเป็นนักอ่านอ่านอย่างเข้มข้นพี่ปอนก่อนที่
อืม
จะ มาอ่านมูราคามิเนี่ยจริงๆพี่ปอนสนใจเรื่องของดนตรีด้วย
อ่าจริงๆ
ใช่ไหม
ต้องเท้าความก่อนนะครับคือผมเนี่ยเพิ่งจะมาอ่านมูราคามิได้ไม่นานคือก่อนหน้านี้ผมรู้จักมูราคามิผ่านอ่า
ครับผม
pop culture
อ
ผ่านก็คือวัฒนธรรมอื่นๆแหละคือผมชอบฟังดนตรีแจ๊สนั่นเอง
ืม อ่า
ก็จะพบว่าเวลาหา playlist แจ๊สอะไรเงี้ยมักเชื่อมโยงไปถึงมูราคามิ
เออใช่เป็นเหมือนกันซึ่งเกือบทั้งหมดจะไปเพลงแจ๊สอยู่เป็นแจ๊สของโคเทรบ้างไมล์เดวิสบ้างดุกเอริงตันอ่าหลายๆคนนี่น่าจะน่าจะเป็นเหมือนพี่ปอนคือว่าชอบมูราคามิโดยเริ่มจาก
ครับ
อ่าดนตรีก่อน
อ่าใช่
เนาะจริงๆเหมือนเขาเคยทำบาร์แจ๊สด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก่อนคือก่อนที่เขาจะมาเริ่มต้นเขียนงานเนะครับ
ครับ
เขาก็ทำบาร์แจ๊สมาก่อน
อ
พือไปสักพักแล้วเริ่มโอเคเขาก็เริ่มคิดได้ว่าเฮ้ยเราควรที่จะเขียนนิยายแล้วแหละ
ม อ่
เขาก็เลยเริ่มต้นครับผม
อะไรอย่างนี้ ก็จริงๆถ้าเกิดใครได้อ่านงานเขียนชิ้นแรกๆอย่างสดับลมขับขานอย่างเงี้ย
อืม อ่าครับ
ก็จะรู้อยู่ว่ามูราคามิเคยบันทึกเอาไว้ว่าวันแรกที่ตั้งใจว่าจะเขียนเรื่องเนี้ย
อืม
เป็นช่วงบ่ายๆอากาศดีแดดออกๆกำลังดูเบสบอล
ฮะ อ่า ที่สนามเบสบอล
จิบเบียร์อยู่แล้วก็แบบ
ครับ
เออเฮ้ยสงสัยตอนแบบลูกเบสบอลมันวิ่งติ้ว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 ก็คงแบบ
<chuckles>
เออเฮ้ยอยากเขียน
อืม แต่
<laughs> อะไรประมาณนั้นการทำงานเขียนนะมันมันก็คือการทำงาน
ครับ
กับตัวเองนั่นแหละแล้วก็พองานมันเสร็จปุ๊บสิ่งที่ยากไม่แพ้การเขียนเลยก็คือการทำให้หนังสือมันยืนระยะซึ่งบอกได้เลยว่าทุกวันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักฮารุกิ
อืม
มูราคามิถ้าเป็นนักอ่านนะ
อ่าครับผม
เออเรากล้าพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำให้กับใครก็แล้วแต่ที่อาจจะยังลังเลหรือ
อ่า
ไม่เคยอ่านงานของมูราคามิว่าเล่มนี้มันควรค่าที่จะอ่านควรค่าที่จะได้ทำความรู้จักกับมันไหมด้วย
ครับผม อ่าครับผม ห้าเหตุผล
ห้าเหตุผลที่ทำไมผู้คนทั่วโลกถึงตกหลุมรักหนังสือของฮารุกิมูราคามิครับผม
ฮารุกิ มุราคามิครับผม มากันที่ข้อแรกกันนะครับ ก็คือเรื่องของตัวละครในงานเขียนของมูราคามินั่นเองครับ
เมื่อพูดถึงตัวละครของฮารุกิ มูราคามิเนี่ยสิ่งที่มี
อืม
ความเป็นจุดร่วมกันของตัวละครเนี่ยก็คือ ความแปลกแยกความโดดเดี่ยวความอ่าเป็นคนนอกคอก
ครับ
ในสังคมอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างซูมิเระใน
อืม
Sputnik Sweetheart หรือโทรุวัตานาเบะใน Norwigian Wood ถามว่าตัวละครเหล่านี้ทำไมเขาถึงรู้สึกโดดเดี่ยวเขาถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่เข้าพวกจริงๆมันก็ต้องย้อนกลับไปว่าด้วยสังคมที่เป็น
ครับ
background ของตัวนิยายนี่ก็คือสังคมญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เป็นลักษณะเดียวกับสังคมอื่นๆทั่วเอเชียนะครับก็คือว่าการที่เป็นสังคมรวมศูนย์เมื่อคุณเข้ามาอยู่ในออฟฟิศในสำนักงานคุณก็ต้องตาม
อืม อืม อ่า
leader ตาม
ครับคือมีระเบียบมีระบบอืม
ผู้ใหญ่มีระเบียบ ยิ่งสังคมญี่ปุ่นเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้ว่ามีระเบียบมีกฎเกณฑ์อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับ
ตัวละครของมูราคามิเนี่ยก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นชนกลุ่มน้อยที่ ตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์เหล่านี้ว่า
ครับ
ทำไมจะต้องทำทำไมจะต้องนั่นต้องนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวละครลักษณะเนี้ยมันก็มีเป็นความแปลกใหม่ของ วรรณกรรมญี่ปุ่น
ครับ
ด้วยทำให้บางคนน่ะช่วงแรกๆอาจจะมีแอนตี้ด้วยซ้ำแต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อ generation มันผ่านไปเนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครพวกนี้มันตราตรึงอยู่ในหัวใจของเด็กอีก generation หนึ่งที่ก็ตั้งคำถามแบบเดียวกับที่ตัวละครมันตั้งนั่นแหละ
อืม ครับ
เลยเป็น เหตุผลที่ทำไมคนถึงอ่านมุราคามิเขาอาจจะเจอตัวเขาใน ตัวละครของหนังสือแต่ละเล่มการได้อ่าน
อ่า
งานเขียนที่มีมิติอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่สนุกนะ
อืม หรือแม้กระทั่งตัวละครตัวเดียวเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการทำหนัง
เออ หลายๆคนก็น่าจะได้ดูแล้วเนาะอย่าง
อืม
Burning นะครับผมซึ่งก็เป็นหนังที่ผมผมไปดูแล้วก็แบบ ต้องรีบกลับมาอ่านมัน
ครับ
เอออะไรอย่างนี้หรือหนังที่จริงๆมันจะมีโครงการเข้าฉายอยู่แล้วก็คือ
อืม
Drive My Car นะครับอยู่ในรวมเรื่องสั้น The Man with a Woman
อืม
นะครับเรื่องนี้ไปดังที่คานแล้วก็ได้รางวัลเอ่อเรื่องบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ครับ
ก็ถ้าเกิดโควิดหมดไปเมื่อไหร่ก็น่าจะได้ดูในโรงภาพยนตร์เหมือนกันโอเคทีนี้มาเริ่มที่ข้อที่สองกันต่อ
ก็คือการหลอมรวมเอาวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาในงานเขียนของมูราคามิครับ
อ่าอันเนี้ยเป็นเหมือนกับเอ่อ
signature เลย
signature ของเขาเพราะว่าในการที่แต่ละหน้าของนิยายของมูราคามิเนี่ย
อ่า
ที่จะต้องเจอแน่ๆเลย
อืม
หนึ่งเพลง
อ่ะเพลงแจ๊ส
เอ่อเพลงแจ๊สเพลงอ่าคลาสสิกหรือแม้แต่เพลงป๊อปอย่าง The Beach Boy เนี่ยแล้วก็ไปจนถึงวงรุ่นใหม่ๆวง Alternative
Radiohead
ใช่ครับอ่าอย่างใน Kafka on the Shore เนี่ย
ครับ
แน่นอนเลยคือตัวละครฟังอัลบั้ม Kid A ผมจำได้แม่นเลย
อืม
นอกเหนือจากบทเพลงมีอะไรอีก
หนัง
อ่า
มี มีนักแสดงมีอะไรเงี้ยที่มาปรากฏตัวในเหตุการณ์ของมูราคามิด้วย
ใช่ครับ
รวมไปถึงบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างจอห์นเอฟเคนเนดีก็คือมันแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยนำวัฒนธรรมร่วมสมัยหรือว่า pop culture เนี่ยมา ในงานเขียนของเขา
ใช่ครับคือขออนุญาตตั้งข้อสังเกต
อืม
นะครับว่า ในนิยายของมูราคามิเนี่ยแต่หลายท่อนหลายตอนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวละครอ่ากินเบียร์ยี่ห้ออะไรขับรถยี่ห้ออะไร
ครับ อ่า
แต่งตัวด้วยเสื้อผ้ายี่ห้ออะไรซึ่ง
อืม
พวกเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์อะของวิถีชีวิตแบบตัวละครของมูราคามิซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชนชั้นกลางอะเนาะเออนะมันทำให้ทุกครั้งที่อ่านก็จะมีความใกล้ชิดอยู่ว่าเออเฮ้ยตัวละครมันก็กินอะไรแบบเดียวกับเรานะนะเออเที่ยวแต่งตัวแบบเดียวกับที่เราไปซื้อ
อ่า อืม ครับอืม อืม อืม อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าถึงง่ายเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมที่มันจับต้องได้นั่นเอง
ครับผม และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคืองานเขียนของมูราคามิเนี่ยเป็นส่วนผสมของแนวทางของนวนิยายต่างๆทั่วโลกซึ่งมูราคามิเคยบอกไว้อยู่เหมือนกันว่างานของเขาได้รับแรงบันดาลใจอย่างที่บอกตั้งแต่ไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเขาเติบโตมากับครอบครัวที่เป็นครูสอนวรรณกรรมเพราะฉะนั้น
ครับ ครับผม
ไอ้พวกวรรณกรรมระดับโลกอย่างชาร์ลดิสเกนแฟรงค์คาฟกาฟีโอดอร์ดอสโตเยฟสกี้
อืม อืม
ตอสตอยอะไรพวกเนี้ยมันผ่านหูผ่านตาเขาหมดแล้วแล้วมันก็เกิดการสังเคราะห์ตกตะกอนให้กลายเป็นงานของตัวเองเนี่ยถ้าได้มีโอกาสอ่านงานของมูราคามิแล้วไปลองอ่านงานที่เขาบอกไว้แล้วว่าเออเฮ้ยเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยดีไม่ดีเมื่อกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งอาจจะเห็นเขาลางบางอย่างที่มูราคามิต้องการที่จะซ่อนเป็นนัยยะก็ได้
ครับ อืม อ่า อืม ครับผมมาถึงข้อที่สามของเรานะครับเพราะพวกเราทุกคนเคยผ่านเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านและการแตกสลายมาแล้วมันก็คือ
เอ่อถ้าถ้าพูดกันเป็นภาษาแบบภาษาวรรณกรรมหน่อยมันก็คือการที่แบบเขาเรียกว่า
อารมณ์ความรู้สึก อืม
coming of age นะครับว่าในช่วงเวลาของ
อืม
เราช่วงเวลาของมนุษย์เนี่ย
ครับ
กว่าจะจุด A ไปจุด B กว่าจะวัยรุ่นไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันต้อง
อืม
มีเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกเกิดการตั้งคำถามไปจนถึงอาจจะถึงขั้นแตกหักเลยก็ได้ซึ่งนี่คือเอ่อภาวะของตัวละครของมูราคามิแทบทุกตัวเลยที่จะต้องเปลี่ยนผ่านต่อให้บางเรื่องอย่างเนี่ยเล่มล่าสุดของมูราคามิอย่างสังหารจอมอัศวินตัวละครก็เป็นชายวัยกลางคนอ่ะแต่การที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ผ่านจุดของการเปลี่ยนผ่านหรือการแตกหักอะไรอย่างนี้การเติบโตคือส่วนสำคัญที่ทำให้
อืม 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 อืม
หลายๆคนที่อ่านงานของมูราคามิเนี่ย
อืม
ชื่นชอบนะเพราะว่าตัวละครมันต้องมีวิวัฒนาการการที่ว่าเขาต้องเจอนี่ไปเจอนู่นเจอนี่แล้ว
อืม
นำพาให้อะไรบางอย่างในตัวเขาอ่ะเปลี่ยนไปซึ่ง
อืม
คุณอ่านแล้วแล้วแนบสนิทไปกับตัวละครเนี่ยก็อาจจะได้รู้สึกแบบเดียวกันว่าเออเฮ้ยฉันก็เคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้นะช่วงเวลาที่ว่าเราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันโผล่ขึ้นมาในชีวิตได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ทุกคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้อ่านงานของมูราคามิคุณจะรู้สึกแบบเดียวกันเลยว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นเป็นอย่างนี้แค่คนเดียว
อืม อืม ก็ feedback มากมายก็รู้สึกว่าการได้อ่านมูราคามิเนี่ยเหมือนเป็นการเติมช่องว่างในจิตใจ
ใช่ครับก็ โดยส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ทำงานอยู่ที่ร้านเนี่ย
อืม
ผมเคยเจอนักอ่านอยู่คนหนึ่งที่มาใช้บริการที่ร้านเนี่ย
ครับ
แล้วเธอก็บอกว่า เธออ่านงาน Norwigian Wood ซ้ำทุกๆหนึ่งปีผมถามว่าทำไม
อืม ครับ
เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าเขาต้องการจะเติมเต็มบางอย่างที่หายไปในชีวิต
อืม
ก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมจดจำมาได้จนทุกวันนี้เลยนะว่ากับคนบางคนเขาค้นพบอัญมณี
อืม อ่า
ค้นพบสิ่งที่มันทำให้จิตใจเขาเออได้ชำระล้างนี่แหละครับมันคือพลังของ
ชำระล้าง
วรรณกรรม
ใช่ก็คือถ้าย้อนไปในอดีตพวกวรรณกรรมกรีกเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องความโศกเศร้าเสียใจที่ตัวละครเอกเนี่ยก็คือจะต้องตายเหมือนอ่านักปรัชญากรีกอ่ะก็คือจะบอกว่าความเศร้าทำให้คนได้ก้าวต่อไปได้คิดได้เห็นแง่มุมอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็แบบทำให้ชีวิตแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ ครับผม นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้นักอ่านหลายคนเนี่ยบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าขาดนิยายของมูราคามิไปไม่ได้เลย
ครับผมมาถึงข้อที่สี่กันบ้างนะครับแนวทางการเขียนของมูราคามิเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่ที่ความสมจริงเท่านั้น
ครับผม นี่คือลายเซ็น
อ่า
ลายเซ็นของคุณฮารุกิ มูราคามิเลยแต่หลายคนที่อ่านงานที่นอกเหนือจาก
ครับ
Norwigian Wood หรือ Sputnik Sweetheart เนี่ยบางเล่มนี่ทำเอาเหวอเหมือนกัน
ครับ
มันจะมีทั้งเรื่องของเอ่อความเหนือจริงความแฟนตาซีนะครับ
อืม
งานที่เด่นๆในลักษณะนี้ก็จะมีอย่างไตรภาคมุสิกสลับลนขับขานพิมพ์บอลแล้วก็แกะรอยแกะดาว
ครับ
แดนแดนแดนผมบอกได้เลยว่ามันคือเหมือนงานแฟนตาซีเลยเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะก็ต้องพูดถึงบันทึกนกไขลาน
ครับ
นะครับซึ่งตอนผมอ่านเนี่ย เวอร์เหมือนกันหลายอย่างที่ มูราคามิใส่เข้ามาเนี่ยมันก็เล่นเล่นกับการรับรู้ซึ่งบอกได้เลยว่าความเหนือจริงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นได้ทั้งสัญญา
อืม
ที่อาจจะต้องค้นหากันแล้วก็ไปตีความกันแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เป็นได้ทั้งภาพจำสมมุติว่าคุณอ่านบันทึกนกไขลาเนี่ยผ่านไป สี่ห้า ปีเนี่ยเนื้อเรื่องอาจจะจำไม่ได้แต่ที่คุณจะจำได้เลยก็คือความเหนือจริงอ่าอย่างที่ผมจำได้ว่าอ่าก็ต้องมีฉากที่ตัวละครตกไปในบ่อนะบ่อน้ำล้างอย่างนี้แล้วก็ฉากการสังหารหมู่ในสวนสัตว์ที่เมืองจีน
อืม ครับ ความเหนือจริงในงานของมูราคามิเนี่ยมันไม่ได้หลุดโลกไปซะทีเดียว
ใช
มันทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่ากึ่งจริงกึ่งเหนือจริงบางทีมันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนมันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นวัฒนธรรมหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เรารับรู้ของมันอยู่แล้วแต่อยู่ดีมันแค่โผล่มาในแบบช่วงขณะหนึ่งของตัวอักษรของมูราคามิ
่ อืม อ่าใช่ แล้วก็อาจจะช่วยให้อ่านักอ่านเนี่ยได้ลืมโลกแห่งความเป็นจริงไปได้สักพักหนึ่งด้วย
อืมใช่ครับมาถึงข้อที่ห้าของเรานะครับ Haruki Murakami ถือว่าเป็นนักเขียนที่ไม่ได้อยู่กับความสำเร็จเดิมๆนะครับเขาพยายามหาหนทางใหม่ๆในการนำเสนอเรื่องราวของเขา
มุราคามิไม่ได้เขียนแค่ นิยายอย่างเดียว
ครับอืม
นะครับเรื่องของบันทึกความเรียงสารคดีเนี่ยมูราคามิก็เขียนเหมือนกันผมจะยกตัวอย่างงานที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเกร็ดความคิดบนก้าววิ่งก็คืออย่างที่ทราบกันนะครับว่ามูราคามิเนี่ยเขาก็วิ่งเป็นงานอดิเรก
ครับวิ่งราว
นะครับโอ้ไม่ใช่แล้วครับ <laughs> อันนั้น
ครับ
อันนั้นไม่ดีครับอันนั้นไม่ดีนะคือมูราคามิเขาวิ่งมาราธอน
ครับ แซวเล่นครับ ครับผม
นะครับผมเขาก็เคยบอกไว้ว่าเฮ้ยการวิ่งเนี่ยมันเป็นการจัดระเบียบบางอย่างรวมถึงความคิดด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นมูราคามิก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อจะบอกว่าการวิ่งมันก็มือคุณต้อง
อยู่กับ
จัดการตัวเอง
อยู่กับตัวเอง
อยู่กับตัวเองอยู่กับความคิด
มีแต่ก็มีเป้าหมายด้วยทุกครั้งที่วิ่งครับ
ใช่ใช่ครับผมเจอหลายๆคนเลยนะที่
อืม
อ่านงานของมูราคามิปุ๊บโอ้ ฉันวิ่งแล้ว
วิ่งเลย
ออกไปวิ่งเลยอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดี
ครับ ใช่
นะครับผมนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีงานอย่างพวกอ่า Underground นะครับที่จะเป็นเป็นสารคดีนะครับพูดถึงเรื่องของเหตุแก๊สซาริน
อืม อืม
ในสถานีรถไฟโตเกียวนะครับผม
ครับ เหตุการณ์ที่โด่งดังมาก
ตัวมุราคามิใช้เวลาในการสัมภาษณ์ทั้งเหยื่อและก็ทั้งฝั่งสมาชิกลัทธิโอมชิริเกียว
อืม ครับ
นะครับผมเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่มีบางช่วงบางจังหวะนี่ขนลุกเลยนะ
อืม
คือมุราคามิเป็นคนที่มีหลายหลากหลายมิติแล้วมันก็สะท้อนออกมาในงานเขียน
อืม
ซึ่งมันมีมันมีทั้งความทรงพลังมีทั้งความน่าติดตามและและนั่นแหละครับก็คือห้าเหตุผลที่ทำไมผู้คนทั่วโลกถึงตกหลุมรักหนังสือของฮารุกิ มุราคามิ
ก็ผู้ฟังผู้อ่านทุกท่านนะครับคิดยังไงกับฮารุกิ มูราคามิก็เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้
ครับผมไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรืออ่าเป็น
อืม inbox
inbox นะครับเราก็อยากที่จะชวนคุย
อืมอืมคืออยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงอาจจะคิดไม่เหมือนเราที่เราคิด
ใช่ครับเพราะว่าหนังสือของมุราคามิเนี่ยอ่านสิบคนเนี่ยก็มีความเห็นแตกต่างกัน
ก็ได้ อืม ครับผม
เยอะแยะมากมายซึ่งการได้มีโอกาสคุยกันเนี่ย ก็น่าจะช่วยให้การอ่านหนังสือเนี่ยมันสนุกมากขึ้น
สนุกมากขึ้นอ่ะใครยังไม่มีเล่มไหนหรือว่าบางคนอยากจะเริ่มต้นเลยคือแบบไม่เคยมีหนังสือของมูราคามิเลยทางทีมงานเราก็ให้คำแนะนำได้ครับ
ครับผมก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับทิ้งคำถามไว้ก็ได้เดี๋ยวเราจะ
ครับ อ่า
เข้าไปช่วยตอบ
ครับ
หรือถ้าเกิดว่าอยากจะลอง มาจับเล่มจริงๆเนี่ย
อืม
ก็เรียนเชิญนะครับร้าน
ครับ
Zombie Book อาร์ ซี เอ นะครับเปิดทุกวัน สิบโมงถึง สองทุ่มนะครับผมก็แวะเข้ามาได้นะครับเดินเข้ามาตบหัวพนักงานก่อนเลย
ครับผม ครับ
ว่าเฮ้ยมุราคามิอยู่ไหนวะอะไรอย่างนี้ก็ไม่
เอ้ย
อันนั้นก็โหดไป
หมดไปครับ
นะครับผมก็เข้ามาถามได้นะครับว่าเอออยากอ่าน มุราคามิแนะนำเล่มไหนได้เดี๋ยว
ครับ
อ่าเราก็จะช่วยนะครับทุกท่านในการที่จะเลือกหนังสือนะครับเพื่อที่ว่า
ครับ
เมื่ออ่านจบแล้วจะได้มีความประทับใจแล้วก็อยากอ่านต่อ
ครับ
นะครับผมขอบคุณทุกการ Subscribe นะครับการกดไลค์การแชร์นะครับผมซึ่ง
อ่า
สามอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำงาน
อ่าครับผม
นะครับผมตอนหน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไรดีปอน
ก็จริงๆ เราก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยคือ inbox หรือเข้ามาแบบพูดคุยกับพวกเราว่าอยากฟังนักเขียนคนนี้จังอยากฟังเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้จัง
อ่า อืม แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมก็ตามช่องทางนะครับทั้ง Facebook YouTube ตามนี่เลยชี้ตั้งแนวแนวตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็พอของปากของคอ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่ ใน อี พี หน้า นะครับสำหรับวันนี้ก็
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก่อนสวัสดีครับ